ฮัลโหลเพื่อนวันนี้เบนพาเพื่อนๆมาที่ร้านแก้วกระเพราปูนะครับเพื่อนๆเมนูเขามีเยอะมากเลยนะครับ นี่กะเพราปูกะเพราปูไข่กั้ง นี่ปูจ๋าตำทะเล ไข่เจียวปูนะครับปอเปี๊ยะปูแก้วนะครับ มีทั้งราดข้าวแล้วก็กับข้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูเมนูกันเลยครับ เมนูที่เบสสั่งมานะครับ ก็จะเป็นเมนูหอยเชลล์กับกั้งทอดกระเทียมนะครับเพื่อนๆนี่เสิร์ฟมากับพริกน้ำปลาน่ากินมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเบสจะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพื่อนๆมาลองชิมกันก่อนเลย อันนี้จะเป็นกั้งนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่ากั้งรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ อืมคำโตๆอืมอืมเพื่อนๆมันจะมีความแบบเค็มเค็มหน่อยนะครับ ที่มาจากน้ำปลานะครับ แล้วก็มีเป็นกระเทียมนะครับ จะออกแบบเผ็ดๆหน่อยๆแล้วตัวกระทอดกระเทียมนะครับเขาก็จะแบบทอดมากรอบมากเลยนะครับเพื่อนๆกินกับพริกน้ำปลาอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเมนูอื่นกันเลยครับ เมนูต่อไปนะครับจะเป็นกะเพราปูนะครับเพื่อนๆนี่ตามเลยนะครับ แก้วกะเพราปูนะครับ แต่อันนี้เป็นกะเพรากั้งกับปูนะครับเพื่อนๆนี่ให้กั้งเยอะมากเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับเป็นกะเพรารวมนะครับเพื่อนๆเป็นมีทั้งปูกุ้งปลาหมึกกั้งนะครับ เพียบเลยนะครับจะเสิร์ฟมาพร้อมพริกน้ำปลานะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปขอตัวไปกินก่อนเพราะเวลาดีๆมีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย